สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้ มาอยู่เทิงต้นไม้นะครับพี่น้อง เบิ่งฝูงปลานิลขึ้นนะครับ พู้น ตอนแลงนะครับ กะโตบ่ได้พี่น้องนะครับผม มีแต่เป็นฝูงเลยนะครับ สิยิงผ่าฝูงเลยนะครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้อง เอ้า ลูกคือปลิวออกจังซั่น ลูกคือบ่ปักลง ปลามีแต่อยู่ไกลๆนะครับผม 40-50 เมตรนะ เอ้า ลูกบ่ปักแหมพี่น้อง ลูกเจิดออกหนีจากปลา อ๋อ จังซั่นก็มีติหั่น โดดบ่น้อบัดนี้ สัตว์มั่วเข้ากลุ่มนะครับ ปลานี่เนื้อไม่แห้ง อย่าสตกเด้ โอ้ โดน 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 โดนนะครับพี่น้อง โอ้ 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 แฮงดีแท้ ฝูงใหญ่นะครับผม ใส่กล้องกันนะพี่น้อง เช็คเบิ่งกล้องให้คือเด้อ สิได้ค่อยก่อเข้ามานะครับ ขามมานี่มัน ฝูงใหญ่แต่ว่าก็ไปขึ้นไกลนะครับ ก็เลยต้องเสี่ยงยิงเดาไปเลยนะครับพี่น้อง กะฆ่าฝูงนะครับ เดี๋ยวเสียบไว้นี่ก่อน โอ้ มันหนักเลยพี่น้อง มันเป็นห้อยสอง ติดหยัง อย่าว่ามีด่างเถาะ หลุดแล้ว เอาติดตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเข้าหัว เข้าหัว โอ้ ใส่สวยครับผม อีหยะ อย่าคล้อง อย่าคล้อง มีของกับเชือก โอ้ใส่สวยนะครับ นี่นะครับใส่ปลานะครับ เกือบโลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอดึกปลาเล็กนี้ก่อนเดี๋ยวขอจิบปลาก่อนนะครับผม เกือบโลนะครับพี่น้อง ตำฝูงปลาอยู่เนาะ <laughs> ลงน้ำ ปลาขามมาตะพุ่นนะครับเราก็มาขึ้นทางนี้ คือจังสิบ่ไก่นะครับมาทางนี้ก็ไก่อยู่ อู้นกำลังที่เขาฟัง ไปใส่อีกบ่ กลุ่มนั่นก็เข้าไปแล้วนะ คือเป็นเบิ่งทางนี่มันไกลซื่อบ่จักดอก ยังเข้าไปเบิ่งเจ้าของนี่เดี๋ยวสิลงให้ หายล่ะไปใส่บุบัด อู้หยับไปอีกอ่ะ อันนี้มันก็กินดีอยู่แล้วปลานิลไหม เนี่ยอัน นี้นั่นเห็นปากมันอยู่ นั่นนั่น
แต่คนขี่ไปผู้ความรู้สึกว่า ไป ผมก็เลย
กัดเลยดิคือมัน จังไหน
มันตกลงน้ำหน่อยผมก็เลย ลองวัดมันดู
โอ้
แล้วก็เกาะลงเขาเกาะปากมันก็ลากมา
พอดีพอดี เอาตีไปเลยตีไปเลย ดึง อุบสวนขึ้นไปเลย หามันบิดบัวเขียวนี่ แม่มีแต่ตัวใหญ่เลยนั่นเบิ่งปากแน่น ปากซ่าๆเนี่ย ปากซ่าๆงับงับงับ
แล้วก็ ไอ้หลายบ้านนี้ก็ไม่มี
แม่นนี่เห็นมันอยู่หมื่น
แต่ตัวนี้มันเตรียมโต๊ะไปตกปรากฏที่บ้าน
บ้านไหนก็บ้านนาเสียว น้องหิน น้ำห้วยเป็นจั่งใดดี คือบ่ทันฮอดยาม
ห้วยน้ำมันจะนี่มีปานนี้
พุ่นแหมไปตีชะโดแถวปักบุ้งแหม บ้านปักบุ้ง เขาตีปลาค่อได้หลายอยู่เด้มื้อนี้ก็ได้ น้ำมันกำลังท่วมนำหนทางแหม วันนี้เขาตีนำขวบหนทางไป คอยตีไปกัดดีดี
ผมบ่ค่อยได้ไป
ลองไปเบิ่ง ข้ามสะพานซีไปแล้วมันมีคลองอยู่ขวามือ เข้าไปในบ้านจักหน่อยมันสิมีคลอง นำคลองไปเลย มันตีนำอันนาปังที่เขาเกี่ยวแล้วแหม กับนาปังน้ำมันกำลังท่วม ตีปลาค่อมันกัดดี เอากบยางไปตีเขา เห็นเขาตี
ออกไปทางไหน
ฮะ
สิไปทางไหนต่อ
นี่แหละ นำกลุ่มนั่น พู้นนะครับ พ่อลูกสองยิงอยู่พุ้นนะครับผม อยู่ไกลๆ ดึงมาว่าแม่นไม้นะครับพี่น้อง ปลาติดลายขวางนะครับ ตัวที่สองนะครับ บ่ได้ถ่ายช็อตยิงให้พี่น้องเบิ่ง ได้เงี่ยงเดียวนะครับผม ทะลุออกเงี่ยงเดียวนี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ อู้ หมู่หนึ่งพุ้นนะครับ กลุ่มหนึ่ง น้องมันตีเบ็ดอยู่นะครับ ตีเบ็ดกระตุกนะครับ ไปไกลแล้วนะครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งอีกจักกลุ่มนะครับผม ถ้าบ่มีจั่งใดก็สิกลับบ้านเลยนะครับผม อู้ นะครับ ยิงมั่วไปอีกแล้วนะครับ โดนบ่บุนี่ เอาคือกระตุกอยู่ เฮ้ย มันสิโดนอยู่บ่พี่น้อง อุ้ย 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 โดน โดน โดนนี่ <laughs> โอ้ย โดนอยู่พี่น้อง อู้ นะครับ พ่อลูกสองยิงซาวเข้าไปเลยนะครับ เป็นหมู่ ยิงซาวไปไกลเนี่ย ปลาบ่ขึ้นใกล้นะครับผม พ่อลูกสองก็เลยจำใจต้องยิงเข้าฝูง เข้าฝูงเลยนะครับ อาศัยลูกฟลุกพี่น้อง อาศัยลูกฟลุกนะครับ อันนี้ก็ฟลุกเด้นี่ <laughs> นั่นนะครับฝูง อันนี้ก็ฟลุกพี่น้อง นี่ เข้าปากบ่ นี่เข้าปากพี่น้อง เข้าปาก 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 โอ้ ไส้ โอ้ ไส้ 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 ไส้นี่ โอ้ นี่นะครับ โอ้ ไส้สวย นี่นะครับ กับฝ่ามือนะครับ โอ้ ฝูงนะครับพี่น้อง ไกลคักนะครับ นั่นฝูงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิยิงเซาไปอีกนะครับ เทื่อฟลุกอีกนะครับผม ยิงเซาไปเรื่อยๆนะครับ กับปลาตัวนี้ไซส์สวยนะครับ สวยงามเลยนะครับผม จัดไปครับ โอ้ย ปานนี้ก็บ่ฮอด เบิดเลยนะครับ บ่ฮอดครับพี่น้อง ไกลคัก ฟ้ามาแล้วครับพี่น้อง ฮ้องพร้อมนะครับ ปลาก็ลงไปเลิกแล้วนะครับ ปู๊น เดี๋ยวมาสรุปแต้มเลยนะครับผม เดี๋ยวมาสรุปแต้มนะครับ นี่ครับ กับปืนศูนย์นะครับผม ใส่ปลานะครับ จะใส่งามๆนะครับพี่น้อง ได้สามแต้มนะครับผม ไปใส่พ่อลูกสองก็ถืกแต่ฝนไล่นะครับ ไปทางซีก็ฝนไล่นะครับผม กลับมาทางบ้านก็ยังฝนไล่อีกนะครับพี่น้องนะครับ เป็นหน้าฝนแล้วก็หาปลาอย่างยากแหน่จักหน่อยนะครับผม เป็นปลาขึ้นเป็นหมู่ก็อยู่ไกลนะครับพี่น้อง โอ้ ยิงจนเบิดเสือกนะครับผม จั่งฮอดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอกลับบ้านแล้วนะครับผม ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม กับปลานะครับ ไซส์สวยๆ สามตัวนะครับพี่น้อง พอได้กินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ที่พ่อลูกสองจะไปหายิงปลาอยู่ไสนะครับผม หมายใดนะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ ไปก่อนครับผม กลับบ้านก่อน